สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาเจอต้นคัดเคล้าป่ากำลังออกดอกหอมฟุ้งเลยครับ คัดเคล้าป่านี่จะเป็นไม้เลื้อยขนาดเล็กครับ ชอบอาศัย เกี่ยวพันกับต้นไม้อื่น ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งก็จะเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กครับ บางที่บางแห่งเขาเรียกคัดเคล้าน้อย ลักษณะกิ่งอ่อนก็จะเป็นสีน้ำตาล ดอกจะคล้ายๆกับดอกมะลิป่า ถ้าเราเดินผ่านบริเวณนี้จะได้กลิ่นหอมฟุ้ง คือไม่ต้องเอามาดมครับ เดินผ่านก็ได้กลิ่นเลยครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของ ต้นไม้ป่าดอกไม้ป่าพืชพันธุ์ไม้ป่าเอามาฝากให้ได้ดูได้ชมกันครับ คัดเคล้าป่ากำลังออกดอก หอมฟุ้งเลยครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ